วัยรุ่นอย่าดิ้น พอแล้วครับมันนี่ ตัวนี้ยังกัดมันนี่ไหม ตัวเงินตัวทองบอกกัด วันนี้มา ยามเบ็ดครับ ยามจันยามไส้ โอ้นุ่นมาแล้วครับ ผ่านออด โอ้คือขาดครึ่ง ปลายังไง โอ้ นี่ปลาพิการครับขาดครึ่งปลายังปรากฏ ไม่ไม่ยังกัดมันนะ โอ้ นี่ครับตอนเช้านี่ครับ หางขาดตัวอะไรกินไม่รู้ปรากฏ โอ้ย ไปดูกันต่อไป ดักกุ้งเหรอ ผู้หนักมีสามตัวแล้วครับ สามตัว นี่ ปลาก่อนเอาจัน จันกระลันที่นี่ นี่ ปลาก็ได้ จันก็ลั่น ตัวบ่ ไป เนี่ย ปลากดเขาดีใช่ไหม ปลากดครับ กดหางขาด กดอีกโอ้นู่น ตัวเล็กกว่าครับ ใส่อย่างละทีนี้
เกี่ยว
ปลากดล้วนๆ ตัวนี้ไปปล่อยบ่อซะนี่ ตัวน้อยนี่ โอ้ ไปต่อครับ เดินทาง ไปเรื่อยๆครับสี่ตัวแล้วครับวันนี้ ผ่านออดนะครับ วัยรุ่นอย่าดิ้น พาเจ็บไปก่อนครับพี่น้องครับ โอ้ย ปึ๊บ เอาลงไปก่อน ชิด จันดีครับร้านนี้แล้วโอ้ย โอ้ปลากดอีกนะ หมานปลากดวะ เบิ่งกันครับนี่ได้ยังอีกปลากดอีกแล้วโอ้วะ ปลากดอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ นี่ ปลากด อึ๊บ โอ้ย นี่ครับ ปรากฏว่าปรากฏว่า โก้ ไปเก็บไปเก็บปลากดล้วนๆเลยครับมื้อนี้ เขาดีวะหลังฝนตก พี่น้องครับ ไปเก็บอีกตัว โอ้อุ้ย กดล้วนๆครับกดล้วนๆ นี่ครับ ผลงานวันนี้ครับ นี่ ปลากดโอ้ยตัวใหญ่แต่ว่าขายังไม่ตายนะนี่
แหมหาก็จับ
ตัวเงินตัวทองเหรอ
ตัว
อืม